คือไปทำอะไรในป่ากันสนั่นมากฉันเลยต้องไปช่วยนะคะแล้วเราก็กด R แบบช้ำเป๊ะมากเลยค่ามากยังไม่ทันไรซามิล่าไปบวกกลางอีกแล้วค่ะตอนนี้ซึ่งโดน ulti ฉับแต่โลเยอะมากมีฮิวเราแฟดไป R เรียกแอสมาตบคลิกไฟอีกแล้วเอาเพื่อนเราโดนลุมตบแล้วค่ะ ฉันกิวไปสองรอบเอ็กโคตายเลย แรงว่าอย่าได้เล่นกับระบบแบบใหม่ของ Seraphine ใช่นะ แรงมาก ก่อนรับชมขอแนะนำร้านเติมโค้ดเกมบริการเติมเกมราคาถูกเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่าสามปีเติมเร็วดังจรวดสะดวกปลอดภัยใส่ใจลูกค้าทางเพจจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายไว้ใจได้เลยปลอดภัยหายห่วงตอนนี้ทางร้านเติมโค้ดเกมมีเติม League of Legends บน พี ซี ด้วยนะคะเพียงใช้ชื่อในเกมและแฮชแท็กหลังชื่อก็สามารถเติมได้แล้วลดราคาสูงสุด แปดเปอร์เซ็นต์ ราคาถูกมากนอกจากนี้ยังมีให้เลือกเติมอีกหลากหลายเกมทั้ง อาร์ โอ วี Free Fire FIFA Mobile eFootball บริการฉับไวใส่ใจลูกค้านึกถึงเพจเติมโค้ดเกมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ Hello Welcome สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพากย์เสียงเกมกันอีกแล้วด้วยความที่ Seraphine ปรับใหม่นะคะเราก็เลยมาเล่นใน mid lane แบบช่ำๆโดยวันนี้จะมีสามแมตช์นะคะเรียงจากแมตช์ความจึ้งน้อยไปจึ้งมากยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยกับเกมแรกแมตช์แรกนี้นะคะเราเจอกับเลอบองนะซึ่งนางเลอบองก็คือแอบมากเอาเพื่อนมาช่วยเวอร์หลังจากที่ฟาร์มมาได้สักระยะหนึ่งนะคะเราก็เลยแอบต่อแอบมาตีเลนล่าง ฉันพยายามที่จะอาใส่นางตัวสลัดนะคะพยายามหาจังหวะอยู่นะคะในจุดจุดนี้ซึ่งอาวุธจ้าไม่โดน แต่ตอนนี้ก็เหมือนจะแพ้นะคะแต่ว่าเราเก็บนางแซกได้ ด้วยพลังความแรงของเรามาถึงซีนนี้นะคะเพื่อนเราคือไปทำอะไรในป่ากันสนั่นมากฉันเลยต้องไปช่วยนะคะแล้วเราก็กด R แบบช้ำเป๊ะมากเลอค่ามากเลอค่าสุดๆดาราเลยแอปต่อแอปดัน mid lane อีแซกคือมาเวอร์ไม่ยอมให้ดาราตีบ้านสุดๆฉันเลยต้องมาหนึ่งหนึ่งกับมันนะคะซึ่งตอนนี้ก็แลดูมันจะอึดเหลือเกินทั้งๆที่เราก็มีเผาเนาะเราก็ต้องจุกชีเอาชีโดดมาแล้วจุกนะคะเอาเออสุดท้ายตายคู่ไปเลยโอ้ยทำไมมาตายคู่เนี่ยอีดอกเอาอีกแล้วค่ะเพื่อนเราบวกกันในป่าสนั่นอีกแล้ว warp เลย warp เลย พอ warp ลงมาปุ๊บกด R โดนตัวเดียวก็ไม่ได้แค่นี้แหละ แต่ก็ถือว่าได้ kill อยู่นะคะเราต้องไปช่วยนางไซร่าเนาะเลอบองคือแอบแรงอยู่เพราะว่าได้รับการ buff มานะคะฉันเล็ง skill ไปชีแฟดหนีเลยตัดมาที่ scene นี้นะคะเรากำลังจะฟาร์ม blue เลย แบบสบายใจแบบ feel ปล่อยจอยเอ้า อะไรวะเนี่ย แบบใหม่สุดๆ เพราะว่าตอนนี้อีกฝั่งหนึ่งไม่ควรที่จะไปตี แต่ว่าอยู่ดีก็ไปตีเฉยเลยนะ เออ แบบใหม่มาก strategy แบบไหนเนี่ยเอาเป็นว่าตอนนี้ดาราก็เดินไปนะคะ แบบเชื่องช้าเคนแอบตุยนะ แต่ไม่เป็นไรเราไล่ชีกลับไป นี่ไม่ให้ชีตีบาลอนต่อนะคะ แล้วจินได้ไปเลยสอง kill แล้วก็ไล่ต่อจินแฟดไปยิงวาลัดเลย แล้วเก็บ kill ไปได้อีก แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะมีคนแอป นี่อิมุนโดแอป ก็ต้องเจอลุมตบค่ะ ดิฉันเก็บ kill ไปได้แบบสวยงาม เอ้า เอ้า <laughs> ฉันงงการตัดสินใจชีมาก คือกะจะยอมก็ยอม คือจะไปตีบาลอนก็ไปตี อยากทำอะไรทำเวอร์เนี่ยฉันจะเปิดโลสมัย <laughs> นี่ มองแรง เนี่ยมองเหยียดมาก แล้วเข่าดำช้ำถ้าบอกหล่อจะโดนตบไหม อ๋อ คือฉันหน้าตาดีแบบ มีชะนีชอบฉันนะจบ เออ ไม่ได้โมนะคะ ก็เรื่องจริง ก็เป็นแบบตี๋ๆอ่ะ เป็นเด็กตี๋ๆอ่ะชะนีมันก็ชอบอะดิ แต่กูเป็นกระเทยค่ะ กูพูดไปเลยว่ากูเป็นกระเทยนั่นนี่ แสดงเขาเห็นไปเลย เอาพักเรื่องในวัยเด็กนะคะ กลับมาที่แมตช์ที่สองค่ะ ตอนนี้เจอกับโอเรียนาเนาะ ด้วยความสวยของเราวัวนั้นเฮกแฟดมาช่วยเลยกระแทกนางโอเรียนาเราก็เลยต้องไล่ตบชีค่ะ ช่วยกันลุมยำตีนมาก อีหุ่นกระป๋องก็เลยตุยไปเลยจ้า ตอนนี้เราก็กำลังฟาร์ม mid lane แบบ feel ๆเนาะ แต่ว่าฝั่งนู้นคือคิวฉ่ำและนางเคน เราเริ่มเห็นว่าถ้าจะไม่ดีเลยเดินขึ้นไป top lane เพื่อที่จะไปช่วยนะคะ แต่ว่าเคนคือพริ้วมาก คือก็กำลังเดินไปนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันเดินช้าซะเหลือเกินเนาะ เราก็ติ๊กไว้ก่อนว่าเดี๋ยวจะไปช่วยนะ อ่ะซึ่งเพื่อนเราก็เก็บ kill ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บเคนกันต่อค่ะ บึมบึมตุยจบ มาถึงซีนนี้เรากับเพื่อนรวมกันสามคนจะไปหยุมหัวอีหุ่นกระป๋องนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าอีหุ่นกระป๋องคือพริ้วมาก ด้วย rune ด้วย skill ของชีนั้นทำให้ไล่ยากซะเหลือเกินนะคะ แต่เราก็ไม่ลดละความพยายามที่จะไล่ตามชี โอ้โห วิ่งไวจัง แต่หนีไปเหอะเพราะวัวกระแทกหน้าสนั่นค่ะ กินมันกินมัน เออ แล้วชีก็ตุยไปอีกรอบหนึ่ง มีไฟเกิดขึ้นกันอีกแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปสนับสนุนเพื่อน ซึ่งไอเวนโดน ulti แอชไปนะคะ โอ้ตอนนี้ ulti สนั่นแต่เราโล่ช่ำไอเวนโล่ช่ำตอนนี้เคนไล่ฆ่าอยู่เราอาอัดหน้าเรียกมันทำให้มันติด charm เราแล้วก็ล็อกขานางแอช นี่นะคะ เลิศปะจากจะแพ้เป็นชนะความสวยเก็บ kill ช่ำเลิศปะยังไม่ทันไรซามิล่าไปบวกกลางอีกแล้วค่ะตอนนี้ซึ่งโดน ulti ช่ำแต่โลเยอะมากมี heal เราแฟดไปอาเรียกแอชมาตบพลิกไฟอีกแล้วเลิศปะ <laughs> เลิศปะ จากจะแพ้เป็นพลิกตอนนี้นางแอชกับโอเลน่าน่าจะปาดเลือดแค้นสุดมาอีกแล้วค่ะยังไม่ทันไรซามิล่าเข้าไปพุ่งจะไปตบโอเลน่าอีกแล้วซึ่งเราก็ต้องรีบไปช่วยแล้วนะคะ ใส่โลให้เพื่อนค่ะแล้ววัวกระแทกหน้าไป แล้วโอเลน่าแฟดหนีไปฉันก็อาตามแต่ไม่โดนชีนะคะไปโดนคนอื่น ตอนนี้ไฟไม่ค่อยจะสวยเลยนะเพราะว่ามันแอบอยู่ในหญ้ากันฉ่ำ skill ไม่ค่อยจะโดนเนาะ รู้สึกว่าวุ่นวายมากแล้วก็โลไปก่อนตอนนี้ไฟวุ่นวายสุดๆมันมีการฮิวเข้ามานิดนึง แต่ได้ kill แค่นิดเดียวนะคะเริ่มไม่ไหวแล้ว mana ไม่มีแล้วเราต้องถอยก่อนแล้วนะจุดๆนี้หลังจากถอยทับมานะคะเราก็มาแอบซุ่มตีนางเคนที่คิดว่าในป่านี้ไม่มีวอร์ดนะคะคือนางเคนก็หลงเชื่อโดนเราลุมตบฉับ ฉันก็เลยอาเรียกมาตบอีกทีนึงค่ะแล้วก็เก็บ kill ชิปไปได้หนึ่ง kill โอเคอืมเดี๋ยวนะแต่อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็เหมือนจะมา fight กันที่บารอนนะเราก็เลยต้องรีบตามไปซามิล่าเข้าไปหมุนแล้วโอเลน่า teleport มานะคะฉันเลยอาดักชีแต่ชีแฟดหลบจ้า ตอนนี้เริ่มจะไม่ค่อยดีเราเลยต้องถอยมาก่อน ตอนนี้มีฉันกับไอเวนแค่สองคน ซึ่งโดนแอชค่ะแล้วก็โดนจินล็อกด้วยแต่ไม่เป็นไรค่ะเราสวนกลับได้ตอนนี้นางแอดแฟดหนีแทนนะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะไปฆ่านางแอดแต่เราโดนแย่งงานจ้า โอ้ยมันมาแย่งฉันมันมาแดกทำไมเนี่ยฉันอยากได้คิวบ้าง ว่าเธอมาแย่งงานเพื่ออะไรมาดูกันว่าช็อตนี้เราจะได้ฆ่านางแอชหรือยังนะคะตอนนี้นางแอชก็โดนยกอีกแล้วฉันเลยต้องกะจังหวะอาอัดหน้าชีแล้วสุดท้ายฉันก็ไม่ได้อีกแล้วนะคะโดนนางโชกาดแอบแดกเอาเป็นว่าเชิดนะคะอย่าได้แคร์มาตีมังกรดีกว่าแต่โชกาดคือห้าวมากเข้าไปบวกสนั่นมากซึ่งไฟที่เกิดดูไม่ค่อยจะดีเลยนะคะมันไม่สวยอ่ะเราก็เลยต้องพยายามที่จะถอยถอยมาแล้วก็โยน skill ไปเรื่อยๆแบบแอบแอบ เราก็ต้องถอยมาเรื่อยๆค่ะแต่รู้สึกว่าเหมือนจะพลิกไฟได้อีกแล้ว แต่เวลาเขาไปหมุนหมุนหมุนแล้วเราก็เบิ้ลโล่ค่ะ พลังโล่ของเรามันจึงใจสุดๆเหลือนางหุ่นกระป๋องอีกแล้วนะคะอีตัววิ่งเร็ว ไม่รู้ที่จะวิ่งเร็วอะไรขนาดนั้นนะคะแรงก็แรงวิ่งก็เร็ว Seraphine ขอแบบนั้นบ้างได้ไหม ดูสิกว่าจะตายอึดด้วย นี่ตุยสักที พูดเลยว่า เอ ดี เกมนี้ถ้าไม่พิวจริงจะกลายเป็นเหยื่ออารมณ์สุดๆ ตอนนี้นะคะนางวัวก็จะ Hex Flash ไปตบ แต่แอชก็หนีไปได้นะคะแต่รู้สึกว่า fight และดูจะไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าเราต้องเข้าไปสู้กับมันข้างใน แต่เราอาเข้าไปเรียกมาตบ แกงแทงกด ulti ค่ะ แต่เราเชิด เราฮิวสู้แล้วก็เดินผ่านไปเลย แบบกรรมการอึ้ง ฝั่งนู้นอึ้ง แล้วเราก็เบิ้ลโลหนีออกมาแบบเชิดๆหลังจากที่ไปตีบาลอนมาได้นะคะ เราก็รวมตัวกันมาตีเลนกลาง ดันไปแบบไม่กลัวอะไรเลย เพราะว่าฝั่งเรามีแต่ตัวแทงนะคะ ตัวแทงสองตัว ตัว sup สองตัว จะเรียกว่า sup ก็ได้นะ เรียก Seraphine ว่า sup ก็ได้นะคะ เพราะโลฉ่ำมาก แล้วก็อาไปตบเคน ตอนนี้เราโดน ulti แอช แต่ถามว่าแคร์ไหมก็ไม่นะคะ แล้วก็เบิ้ลโลไล่ต่อเลย เวลาออไฟนะคะ Seraphine เบิ้ลโลบ่อยๆจะเป็นเรื่องราวที่ดีนะ แต่ตอนนี้ก็เข้าไปสู้กับอีกฝั่งหนึ่งแบบไม่แคร์ป้อมเลย คือเชิดเกินแล้วเราก็โล่ใส่ไปเรื่อยๆ คืออะไร โห อีดอก โลหนาชิบหาย เยี่ยมมากเลยอ่ะ พูดเลยว่าถ้าเกมไหนมีตัวแทงนะคะ จะเป็นหายนะของอีกฝั่งหนึ่งเลย ถ้ามี Seraphine กับตัวแทงเท่ากับไม่มีวันตาย หรือแทบจะไม่ตายเลย เพราะว่าฮิวกลับมาฉ่ำตลอด อีกฝั่งอึ้ง แล้วตอนนี้เราพยายามจะแอปกด ulti นางจินแฟดหลบ เพื่ออะไรเกมจะจบแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถือว่าสู้สุดใจในวินาทีสุดท้าย นั่นซามิล่าโดนตบ ฉ่ำมาก ได้รับชัยชนะไปอีกหนึ่งเกมหวานๆในเกมที่สอง ตัดภาพมาอย่างรวดเร็วนะคะ มาในเกมที่สาม ตอนนี้อูเดียโดนไล่สามตัวไปเลยสิคะ ด้วยความที่อีกฝั่งหนึ่งคือเยอะมากนะคะ เลยต้องพยายามยื้อเอาไว้ แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้น้องก็ต้องแฟดหนีออกมาก่อน แอป แอปทำเป็นสู้ไม่ได้ไปก่อน พอเราแอปเสร็จปุ๊บ อีกฝั่งหนึ่งเริ่มมั่น เริ่มคิดว่าเราทำอะไรไม่ได้เนาะ แล้วก็ skill E ไป แล้วก็ ulti แล้วก็เรียกมาตบไฮโนตใส่ชี แล้วก็ตีจนตายไปเลยสิคะ จบ ตัดมาที่แม่น้ำอีกแล้วนะคะ อูเดียเริ่มที่จะไปตบอีกฝั่งหนึ่ง และอีกฝั่งหนึ่งก็จะไปลุมยำตีนเวอร์สามตัวไปเลย ฉันก็เลยอาพยายามที่จะตบนางเอกโคนะคะ แล้วก็ไฮโนตหย่อนไปสองอัน ตายนะคะ ตายนะคะ ทำเป็นเล่นกับระบบที่ชีตายเพราะชีโดนลิฟทิมตุยนะคะ แล้วตอนนี้ช็อตความเหี้ยกำลังจะมาเกิด เฮ้ย อะไรอ่ะ
มันมีคนโทรมาแกล้งหนูว่า มันมีคนโทรมาแกล้งหนู มันมีคนมาว่าหนู มันว่าหนูใจร้าย แล้วคนไม่ดีแล้วก็มาโทรมาทำเพื่ออะไร
โอ้ยเมื่อกี้มัน bug นะเนี่ย เมื่อกี้ฉันเบิ้ล Q ได้ Riot อย่างอยากขอร้อง แก้สักทีได้ไหมเมื่อกี้กูได้ double kill ได้เลยนะเนี่ย และนี่คือความในใจของ main Seraphine นะคะ ไม่รู้ว่าจะ bug อะไรนักหนาแล้วไม่ยอมแก้สักที มาถึง fight นี้นะคะ ฉัน R ใส่เอโคไปเลยแบบเชิดตายน่ะ ตอนนี้นะคะ แลดูเริ่มจะเยอะ ฉันแฟดหนี้ออกมา อีกฝั่งหนึ่งพยายามลุมตีนเราเวอร์นะคะ เราเลยต้องพยายามจะหนีก่อน เก็บกันให้หน่อย แล้วจุดๆนี้นะคะ เพื่อนเราก็ไล่เก็บฉ่ำไล่เก็บ kill ทุกตัว แล้วก็ชนะ fight ไปได้นั่นเอง และนี่คือคำนิยามของแซนด์วิชสี่ชั้นนะคะ
ลูลู
ลูลูโดนลุมตีนสนั่น มาถึงซีนนี้นะคะมอกนาแอป แล้วก็ล็อกขานะใครสะไป ฉันก็อามาตบเลยค่ะ คุยไปเลย มาต่ออย่างไม่หยุดยั้ง เอโคพยายามจะมาเก็บจิน ฉันก็อาเรียกมาตบเลยค่ะ ตอนนี้ชีอากลับไป แต่ว่าชีโดนล็อกนะคะ ฉันก็ไล่ตบไปเลย แรงแรงแรงอ้าวต่อไปลูลูเกียมตุยเปลี่ยนปรับใหม่แบบใหม่แบบแรงเฮ้ยกันทันอยู่นะเนี่ย ตอนนี้นะคะ ฉันเห็นว่า top lane สามารถกันบ้านได้ทันนะ ก็เลย teleport ไปแล้วก็จะไปตบกับนางเมาไฟเนาะ ซึ่งฉันก็ไล่ทุบชีสนั่นอ้าวเมาไฟก็มามงฉันเวอร์แต่ด้วยความแรงของฉันนะคะ ฉันก็เก็บ kill ชีไปได้เนาะไปเวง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 ตอนนี้เราไล่ตามไคสะเวอร์นะคะ ฉันอาไปแต่ชีตุยก่อนแรงมาก แล้วฉันก็พยายามที่จะช่วยอูเดียในการใส่โล่ เอาเพื่อเราโดนลุมตบแล้วค่ะ ฉัน Q ไปสองรอบเอโคตายเลย แรงว่าอย่าได้เล่นกับระบบแบบใหม่ของเซราฟีนใช่นะ แรงมาก อย่าทำไปเล่นกับระบบนะ เวลาปรับใหม่ เราก็เลยดันไปค่ะเลนล่างแบบเชิดๆสนั่น แล้วฉันก็อาเรียกมาตบชีแบบสวยๆแบบนี้
เออ เออเออ เออ เออ
แต่ก็เก็บได้ตัวเดียวนะคะ แต่ไม่เป็นไรซินสวยอยู่
เออ
ตอนนี้ก็จะไปลุมตีนเลนล่างกันต่อค่ะ เอโคเอโคเอโค เฮ้ยอาเรียกมาแต่ไม่โดนจ้า oh my god my god oh my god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  มาไฟ oh my god my god วันนี้ดาราสาวต้องหนีแล้ว แต่ skill แรงมาก my god my god เว้ย skin นี้ legend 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 <laughs> skin นี้ legend <laughs> เว้ย skill ไม่ถึง นี่ กระสุนหอยแครงมาเผด็จศึกกันดีกว่าค่ะ กับ fight สุดท้าย เราแอบซุ่มดูแบบสายลับสาว เริ่มเลย เบิ่ม อย่าเล่นกับระบบแบบใหม่แบบแรงสุดๆ แต่ขอร้อง Riot ช่วยแก้ bug สักที skill ไม่เบิ้ลเนี่ย Y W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  แต่ตอนนี้เราต้องช่วย save อูเดียนะคะ เออฉ่ำมาก เก็บ kill ไปได้สอง kill แบบรอดเลิศเกินอ่ะอีดอก ต้องยอมรับว่าแรงจริงนะคะ เซราปรับใหม่ต้องให้นะ ถือว่าไม่ได้แย่ ถึงแม้จะมีการปรับลดสเกลบางอย่างลงก็เถอะ ปรับใหม่มาคือนะคะ ต้องให้ love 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 และก็จบไปกับทั้ง สาม เกม Seraphine แบบปรับใหม่นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Catshalbet กันด้วยนะคะ ถ้ายอดกดไลค์ปังๆ เนี่ย ก็จะมีคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปละค่ะ บาย